แต่โจทก์เนี่ย อุทธรณ์ให้ผมติดคุก พี่น้องประชาชนคิดดู นี่คือความแค้นความแค้นของคนคนหนึ่งที่ ถูกเราเปิดโปง นะจนกระทั่ง เป็นแผลติดตัวมาถึงวันนี้ และยังแก้ไม่ได้ด้วย นะยังแก้ไม่ได้ด้วยเนี่ย ผมไม่ใช่อาจารย์เดชานะผมบอกก่อน อาจารย์เดชาอาจจะยอมคุณ แต่ผมไม่ใช่เดชา ผมคืออัจฉริยะ นะอ้ออ่างเหมือนกัน นะผมไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรที่ไม่ถูกต้อง คนที่เกี่ยวข้อง กับการล้มคดียาเสพติด ผมยังยืนยันเหมือนเดิม นะครับ นะ และจะให้ผมไป shake hand กันแล้วก็ขอโทษขอโพยเลิกกันไปไม่ใช่อัจฉริยะในคดีนี้ เพราะสิ่งที่คุณเห็นในวันนี้ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ขนาดว่า ทนายดังๆยังต้องถอนตัว คุณคิดเอาดีว่าถ้าเขาไม่มีเขาไม่มีของเขาไม่รู้ นะข้อมูลในเอกสาร คนอย่างเขามีหรือที่เขาจะถอนตัว ไม่มีทาง เพราะคนคนนี้เนี่ยต้องการจะเอาชนะผมนะแล้วก็ต้องการเอาผมติดคุกติดตารางให้ได้ทุกมิติ ที่เขาจะเอาผมได้ ในการที่จะเอาผมไปขังคุกจะเอาผมไปลงโทษตามกฎหมาย วันนี้ผมก็ได้รับคำพิพากษา ให้เนี่ยได้มีอะไรอุทธรณ์ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าศาลได้มีคำพิพากษา นะครับลงโทษผม แล้วอยู่ระหว่างการที่ผมจะต้องอุทธรณ์ แต่ผมยังไม่ทันอุทธรณ์เลยผมอยู่ระหว่างการขยายอุทธรณ์ แต่โจทก์เนี่ย อุทธรณ์ให้ผมติดคุก พี่น้องประชาชนคิดดู นี่คือความแค้นความแค้นของคนคนหนึ่งที่ ถูกเราเปิดโปง นะจนกระทั่ง เป็นแผลติดตัวมาถึงวันนี้ และยังแก้ไม่ได้ด้วย นะยังแก้ไม่ได้ด้วยเนี่ย แต่วันนี้เนี่ยไปเขียนอุทธรณ์เพื่อให้ศาลลงโทษเราด้วยการจำคุก สถานเดียว ผมไม่ได้คิดอะไรหรอก ผมยังแปลกใจว่าปกติเนี่ยจำเลยจะต้องเป็นผู้อุทธรณ์ก่อน นะแล้วก็ให้ทางโจทก์แก้ ไอ้นี่โจทก์อุทธรณ์ก่อนจำเลยต้องมาแก้สองชั้น แก้ในส่วนของที่เราจะต้องให้ศาลกลับคำพิพากษาเรา และไหนจะต้องมาแก้ของโจทก์ที่จะให้เราติดคุกติดตาราง นะครับดังนั้น นี่คือความที่ มันไม่ได้เกิดจากความที่ เขาเรียกว่าการทำคดีด้วยความ ด้วยความที่สู้กันด้วยความรู้ความสามารถ แต่เป็นการสู้คดีกันด้วยความ จะเอาให้ตาย ผมไม่ใช่อาจารย์เดชานะผมบอกก่อน อาจารย์เดชาอาจจะยอมคุณ แต่ผมไม่ใช่เดชา ผมคืออัจฉริยะ นะอ้ออ่างเหมือนกัน นะแต่ไม่ใช่คนอื่นที่จะต้องยอมคุณ ผมยังมีไพ่เล่นกับคุณห้าสิบสองใบเนี่ย ผมเพิ่งเล่นไพ่กับคุณแค่ สองสาม ใบเอง นะครับ นะดังนั้นการที่จะให้ผมไปซีโรราบคุณให้ผมไปจับมือ ขอโทษคุณผ่านรายการทีวีเนี่ย ไม่ใช่อัจฉริยะหรอก ผมไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรที่ไม่ถูกต้อง คนที่เกี่ยวข้อง กับการล้มคดียาเสพติด ผมยังยืนยันเหมือนเดิม นะครับ นะ และจะให้ผมไป shake hand กันแล้วก็ขอโทษขอโพยเลิกกันไปไม่ใช่อัจฉริยะ ต่อให้ผมต้องติดคุกเพื่อชาติ นะติดคุก จะกี่ปีก็ช่าง ผมก็ภูมิใจ ที่สามารถทำให้ประชาชนตาสว่าง วันนี้เนี่ย คุณยังมีอำนาจวาสนาคุณยังมีวาสนาดีก็ทำไป ผมก็ถือว่าผมก็มีดีของผม นะครับผมก็ทำงานของผมไปช่วยเหลือคนยากจนไปช่วยเหลือประชาชนไป ยายโตเนี่ย นะ อายุเก้าสิบเอ็ดปี พวกผมก็สามารถอุทธรณ์กลับมาได้ นับภาษาอะไรคดีของคุณ ที่เราจะไม่สามารถกลับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ได้ ศาลชั้นต้นได้ กี่คดีแล้วที่เรากลับคำพิพากษาศาลชั้นต้น นะในชั้นอุทธรณ์ในชั้นฎีกา นะครับ สิ่งหนึ่งผมอยากจะบอกนะครับว่า คุณคิดอะไรอยู่ เรียกค่าเสียหายเรามาหนึ่งล้านบาท ถ้าเกิดเราถูกศาลให้ชดใช้หนึ่งล้านบาท เราไม่จ่าย ก็จะฟ้องล้มละลายเราไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไอ้แผนไก่อ่อนแบบนี้ เราทราบดีอยู่แล้วว่า มันเกิดจากความที่อาฆาต นะอิจฉาริษยาถึงผมจะไม่หล่อเท่าคุณ แต่ผมก็หล่อที่จิตใจครับไม่ได้หล่อเท่าต้องไปฉีดโบท็อกซ์แต่หน้าตาผมเนี่ยผ่องใส แล้วก็อยู่ด้วยรอยยิ้มและความสุขที่ผมได้ช่วยเหลือคนที่เขาได้โอกาส ที่เขาไม่รู้กฎหมาย นะครับให้ความรู้ด้านกฎหมายโดยไม่ต้องเสียตังค์ ให้การช่วยเหลือเขาโดยที่เขาไม่ต้องเสียตังค์ นี่คือความสุขของผมที่มีแต่รอยยิ้ม นะ แล้วก็หน้าตาผ่องใสเพราะอะไรเพราะผมไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์ครับผมไม่มีสิว นะผมไม่ต้องไปฉีดตาสองชั้นเพราะผมไม่ต้องมีเหล่าเต้งผมเป็นลูกคนจีน นะครับนะผมอยู่อย่างธรรมชาติไม่จำเป็นต้องใช้ สารเคมีมาช่วยทำให้ตัวเองดูหล่อ หล่อแบบนั้นเขาเรียกหล่อดอกหล่อแบบผมเขาเรียกหล่อทางใจ หล่อทางชีวิตจิตใจนะ ก็ เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ตั้งแต่วัน วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันนะครับเรื่อง เรื่องสำคัญในวันนี้ก็คือเรื่องของ ขบวนการค้าน้ำมันเถื่อน พี่น้องประชาชนครับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อน นะ ในประเทศไทยนอกจากโจ้น้ำมันเถื่อน ที่มีการ ค้าน้ำมันเถื่อนมาอย่างยาวนาน วันนี้ สิ่งที่ผมจะพูด แล้วก็ได้มีการยื่นหลักฐานไว้ที่ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะได้มีการไปหารือกับกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเกี่ยวกับการเร่งรัดในการปราบปรามขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนแล้วก็ขบวนการขายใบกำกับภาษีปลอมนะครับสิ่งที่จะพูดวันนี้ก็คือว่า ขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนนะครับมีการน้ำมันเถื่อนมาจากคลังน้ำมันบางปะกง นะครับโดยเอาน้ำมัน นะครับเขาเรียกน้ำมัน บี ศูนย์ มาเป็นน้ำมัน บี เจ็ด นะครับซึ่ง ก็จะไปใช้ นะครับเอาไปขายให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆเราจะเปิดโปงนะครับว่าวันนี้เนี่ย บริษัทหจก.ที่มีการค้าน้ำมันเถื่อน นะครับที่รายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในการเอาน้ำมันเถื่อนมาจากบางปะกง นะครับแล้วเอาไปขายให้กับใครวันนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศฟังนะครับว่าหจก.ภูสิทธิ์ออยนะครับโดยเจ๊อ้อนะครับเป็นผู้ค้าน้ำมันเถื่อนรายใหญ่นะครับกับสามีในประเทศไทยโดยการเอาน้ำมันเถื่อนนะครับมาจากบางปะกงแล้วก็มาซื้อใบกำกับภาษีนะครับจากบริษัท นะครับ บริษัท เอเชริชปิโตรเลียมจำกัดนะครับแล้วก็ไปขายให้กับบริษัทภาคพิญโย โดย มีนายสุขสันต์นะครับซึ่งมีการตั้งนอมินีเป็นตัวแทนในการซื้อน้ำมันเถื่อนนะครับมาจากเจ๊อ้อโดยของบริษัทหจก.ภูสิทธิ์ออย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเจ๊บีมนะครับเจ๊บีมนี่ก็คือ นะครับ ชื่อบริษัทมั่งมีทรัพย์จำกัดและสิริธนาทรัพย์มาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับ ซึ่งเจ๊บีมเนี่ยนะครับ เป็นตัวจักรสำคัญในการน้ำมันมาขายให้กับ ภาคพิญโย แล้วก็ปั๊มน้ำมันต่างๆของ ของเจ๊บีม โดยซื้อน้ำมันมาจากใครซื้อน้ำมันมาจากเจ๊อ้อเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเจ๊อ้อเนี่ยจะถือว่าเป็นรายใหญ่ของประเทศไทยที่มีการซื้อใบกำกับภาษีปลอมของเอเซริชปิโตรเลียมจำกัด ดังนั้นเนี่ยวันนี้ เราพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีการไปเร่งรัดทางปอสให้มีการเร่งดำเนินการ นะครับกวาดล้างกระบวนการซื้อใบกำกับภาษีปลอมแล้วก็น้ำมันเถื่อน นะครับของพวกนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมยืนยันเลยครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรามีหลักฐานการเชื่อมโยงระหว่างหจก.ภูสิทธิ์ออยนะครับแล้วก็บริษัทภาคพิญโย นะครับภาคพิญโยแล้วก็บริษัทมั่งมีทรัพย์ แล้วก็สิริธนาทรัพย์นะครับโดยมียุทธเสาให้นะครับที่ดูแลน้ำมันเถื่อนเป็นคอกนำน้ำมันเถื่อนมาจากนะครับท่าฉลอมเอามาผ่านที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เอามาขายให้กับภาคพิญโยเช่นเดียวกัน กระบวนการต่างๆเหล่านี้ มีเจ้าหน้าที่คนมีสีทั้งสี นะครับ ทั้งสีกากีทั้งสี ฐานเรือทั้งกรมสามิตทั้งกรมศุลกากร นะครับต่างให้การสนับสนุนกระบวนการเหล่านี้ทั้งนั้น นะครับวันนี้เนี่ยนะครับ มีการ ติดต่อมาที่ผมเนี่ยหลายรายนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่า เราถูกแอบอ้างชื่อในการเรียกรับผลประโยชน์พวกนี้มาอยู่จำนวนมากนะครับดังนั้นเนี่ย นะเราจะเร่งรัดดำเนินการในการกวาดล้างกระบวนการเหล่านี้ให้หมด นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมโดนมาโดยตลอดก็คือการแอบอ้างชื่อนะคดีที่หนองคายก็อ้างชื่อผมเราก็จับแล้วนะครับคดีที่มีการอ้างชื่อผมนะครับกับท่านพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลเราก็จับแล้วนะครับดังนั้นคดีนี้นะครับ เราก็จะมีการดำเนินการนะครับกวาดล้างกระบวนการที่มีการซื้อขายใบกำกับภาษีปลอมโดยมีผอ.เขตลาดกระบังของกรมสรรพากรให้ความสนับสนุนในการซื้อใบกำกับภาษีปลอม ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า พวกมาตรการอย่างนี้เขาซื้อขายกันมาห้าหมื่นกว่าล้านนะครับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ซื้อกันแค่ล้านสองล้านนะครับห้าหมื่นกว่าล้านครับมูลค่าถ้าเรามีการตรวจสอบพบเจอ